เลข2ครับ ศาลเเม่ฮันนี่นะครับ มองเก่าครับเวลาเดิม เกือบจะ6 โมงแล้ว ช่วงเวลานี้ครับจะไม่ค่อยมีคนบ้านไหน จะมาขอโชคกับแม่ครับ งวดที่แล้วครับ461ไปออกงวดที่แล้ว718มาออก18งวดนี้ครับสาไฟสีตามด้วยครับเด้อ461ลองมึงครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมก็จะขอโชคแม่เหมือนเดิมครับ ปาครับงวดวันที่16 พฤษภาคม 2564 62ครับฟ้าน้ำเปล่า62 01เงียบป่ะช่วงนี้ครับ
เนี่ย มือว่านนี่เพิ่งถามว่า เห็นเจ้ามาบอ
ผู้ใดถามเอื้อย
คนอ้วน
ไม่ใช่ป่ะ
ผู้หญิงเขาบอกเป็นหยัง เขาเมื่อนั้นไปเห็นเพิ่นลง ยูทูบจังซี่นะเพิ่นก็ติดตามอยู่เพิ่นก็เลยว่าเอาเรามาบ่อยู่เห็นเราเลิกแต่ก่อนเราสิมากลางวันแต่หลังมาเราสิมาตอนเย็นเพราะคนบ่หลายก็เลยว่าจังซี่เลย เพิ่นได้ขายลอตเตอรี่เนี่ยเพราะมันเหลืออยู่18อยู่3ใบเนาะเพิ่นก็ได้
อืม
ทะเบียนรถเลย
อืม นี่ล่ะตามทะเบียนรถนี่นะ
เดี๋ยวตอนนี้เข้าบ้านไปเก็บของไปก่อน
เดี๋ยวผมจะขอเสียงเลขบอลนะครับเด้อ ลม งวดวันที่16นะครับพฤษภาคม 2564มื้อนี้วันพระครับ พระแรกของงวดครับ มื้อนี้วันที่4ออกโชคขอออกมาตัวได้ไหมเด้อเลขจับบอล เลข5ครับ เดี๋ยวรอสิ่งที่2ครับ เลข2ครับ ลูกที่3ครับ เลข0ครับ520งวดก่อน580ครับ <laughs> งวดนี้520ครับ เอามาต้นแม่เด้อครับ ถูกไหม เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปครับเเม่ฮันนี่นะครับเด้อ มือนี้ครับวันที่4พฤษภาคมครับวันพระ พาแหลกครับ มาขอโชคกับเเม่ฮันนี่ครับ
เด็กเก่า
ผู้ใดที่
เบิ่ง
ตามครับ ผมบอกเลยว่า รุ่นมึงครับว่าเลขธูปของแม่เนี่ยมักจะย้อนตลอดเลย งวดก่อนพูน718มาออก18วันที่2เลขธูปครับงวดที่แล้ว461ผู้ใดอยากสิรุ่นครับมารุ่นงวดนี้ก็ได้461นะครับเด้องวดที่แล้ว สำหรับงวดนี้ ลองมึงครับว่าแม่รับใส่ตัวใด บ่ว่าแต่เลขยังกระซังขอให้แม่ออกมาตรงๆเด้อแม่เด้อเลขบอลครับผมจับได้520ครับ เดี๋ยวลุ้นเลขธูปครับงวดนี้ งวดวันที่16ครับผม เหมือนเดิมครับบรรยากาศครับ5 โมงเย็น5 โมงกว่าๆครับตอนนี้ ผมจะมากมาเวลานี่แหละครับเพราะว่า คนบ่ค่อยมีปานใด ป้องกันไว้ก่อนครับ คนหลายกะ คือคืนอีกแบบนึงแต่ถ้าบ่มีคนกะเงียบอีกแบบนึงครับ
ฉันว่า
แล้วแต่สะดวกครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นถนนเส้นอุบลศรีสะเกษนะครับเส้น226นะครับเด้อ
อันนี้ไม่
เลขธูปครับ
แบบยิ่งมาเพิ่นก็จับ
ตัวแรกมาแล้วครับ
นี่บอกว่า ย่ำสองเทื่อเด้เทื่อแรกเพิ่นของคนน่ะเพิ่นบ่ฟังแต่ย่ำยิ่งน่ะเพิ่นก็เฉย
เลข8ครับ
เฉยเพราะแต่สิ เห็นผู้ชายมาเพิ่นก็เลยไปบ่ได้
เลขธูปตัวแรกนะครับคือเลข8 ครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2นะครับเด้อ
สั่น ทั้งห้องทั้งสั่น อืม
เลขธูปด้วยครับเด้อตัวที่2ครับ เลขธูปตัวที่2ครับ88ครับ88ศาลเเม่ฮันนี่นะครับเด้อ เสียบอกได้ว่าเลขนอกบ้านนี่ ออกเลข2 <laughs> รอลุ้นนะครับเด้อตัวที่3ครับผม เลขบอลนะครับ จับได้ครับ520ครับ เลขธูปด้วยครับเด้อตัวที่3ครับออกมาแล้วครับ ลุ้นมั้งครับ งวดวันที่16นะครับเด้อ886ครับ886นะครับเด้องวดนี้82ตัวครับ หรือสิมา826บ่82ตัว886ครับ เลขบอลนะครับเด้อเลขบอล520เลขธูปครับ886ครับ ถ้าว่า82ตัวก็เป็น826 286บ่แม่น เลขถนนนะครับเด้อถนนเส้นนี้ครับ226ครับถนน ผู้ใดที่ว่าเคยเบิ่งคลิปเก่าครับ เลขธูปครับ461ลองตามมันครับ เพราะว่าที่ผ่านมาแม่เราให้ย้อนตลอดเลย งวดนี้บ่แน่ครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เป็นแค่แนวทางครับ ถ้าผู้ใดสอบก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆครับ หวังว่าแม่จะให้โชคคนนี้เด้อวันพระวันที่4ครับ เฮงๆมันๆกันทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ
เห็นใจสาวแล้ว เห็นใจ เพื่อนนางไงมองฟังเขาแต่ยังมาเรานั่งที่กายเป็นผายออกมาทางสองยามแล้วก็ไม่น้อยสองยามแล้วก็ไม่น้